เฮ้ยสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม Grow a Garden ซึ่งวันนี้ผมจะมาเพื่อเปิดกาชาหาน้องทานตะวันสุดน่ารักนะจ๊ะ ก่อนที่จะเปิดผมพามาดูไร่ของผมที่มีชื่อว่าไร่ไปเถอะ หลังจากที่ อี พี แรกนั้นงอกหน่อยมาก แล้วก็ได้คอมเมนต์จากคนดูแล้วก็ได้จากการดู YouTube วิธีทำแล้วก็เกิดเป็นต้นแบบนี้ ซึ่งจะไม่มีต้นแบบนี้ถ้าขาดเพื่อนของผมไป เพราะว่าเพื่อนผมนั้นเอาของมาให้ มันคือต้นอะไรไม่รู้อ่ะมันให้มาปุ๊บผมเอาไปขาย มันได้มาประมาณพันล้านอ่ะ ไม่แพงชิบหายเลย แต่ก่อนที่จะไปเปิดอ่ะผมขอมาเปิดอันนี้ก่อนนะฮะ นี่ Anti B เอกซึ่งมีโอกาสได้ดิสโก้ถ้าได้ผมจะหาพึ่งดิสโก้นั้นไปสังสรรค์โดยการเปิดเพลง ขอร้องหน่อยว่ามันจะได้ไหม ถ้าได้แปลว่าทานตะวันก็จะได้เหมือนกัน ขอโชคดีหน่อย ตัวแรก เปิดมาเลย ได้ตัวสีฟ้า ว้าว ขอหน่อยนะ พึ่งอย่าบังกู ไอ้พึ่งเวนนี่
So love me like you do.
อีกตัวนึงตัวนึงตัวนึงขอพึ่งดิสโก้อยากได้แบบวิบวิบวิบบ๊อบบ๊อบอะ พ่อมึงผมมีของดีผมเคยเจอของดีผมเอามาขายโชว์เลยดีกว่านี่พีชคิดว่าน่าจะได้โคตรแพงแน่ๆคุณผู้ชมผมให้คุณทายว่าผมจะได้ราคาเท่าไหร่ขอนะร้อยล้านได้ไหมร้อยล้าน ยี่สิบล้านเหรอ นี่คือ flower seed pack มันคือแพ็คที่เอาไว้เปิดหาน้องทานตะวัน มีอยู่ สองร้อยแปด อัน มึงไม่ได้กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ซึ่งโอกาสออก sunflower มันมี ศูนย์จุดห้า ถ้าตีแบบง่ายๆ คือโอกาสออก สองร้อย ใบต่อหนึ่งอัน แต่ไม่ใช่ว่าได้แน่นอนนะ คือโอกาสเฉยๆ อาจจะเป็นพันใบไม่ออกก็ได้ แต่ขอร้องละอย่าเป็นแบบนั้นเถอะ คุณคิดว่าผมจะได้ sunflower กี่ต้น กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไป มาเลยนะ Rose ไปต่อเลย เรารีบ มาเลยนะจ๊ะ โอ้ยลีดไปต่อ ผมรีบข้ามเลยกัน Rose โอ้โห ไป pink โอเควันแหววมา อุ้ยลิด Nope. อู้ Rose พวกมึงใช่ไหมพวกเวนมา ต่อ โอ้ยฟอกไอเวนไป ขอละ ขอละ ขอพี่จีเส้นทางไม่โคตรโคตรทุลักทุเลมากมากเลย มีแต่ Rose อะ ไปเปิดแบบรวดเร็วเลยดีกว่าโอ้ Rose ลิดโอ้โหไม่ไม่ใช่โอ้ย ไอ้พึ่งมึงมีไหมนี่มันมีไหมบอกกูที่หรือว่าต้องเรียกอัญเชิญน้องทานตะวัน น้องทานตะวันมันชื่อ Sunflower หรือว่าต้องร้องเพลง It's a sunflower It a lot of me too much It a lot me นี่จัด It a that fire It a that flower It a that flower มา มาแน่นอน ผมการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีเมล็ดในนี้ไหมนะฮะถ้าเมล็ด sunflower ต้องสีเหลือง เห็นสีเหลืองไหมเฮ้ยสีมีมีสีเหลืองมีสีเหลือง ว้ายสีเหลือง โอ้โห นะมาหน่อยนะ Rose อะ Rose มันเยอะเกิน
This, this is, is not okay.
Rose มันเยอะเกิน โอ้ยลิด โอ้ยโอ้ย เปิดตรงนี้อะ เออสวยมา เม็ดเหลืองมันอยู่ไหนเมื่อกี้ไม่มีเม็ดเหลืองนะ กูโดนเกรียนโดนเกรียนกูไม่เห็นเม็ดเหลืองเลยนะ ไม่มีเลย มันไม่มีเลยเฮ้ยกูโดนเกรียนกูโดนเกรียนไม่ใช่แล้วนะพึ่งภายในยี่สิบโลถ้าไม่มากูตอกมึงนะกูพูดเลย โดนกูแน่พึ่ง โอ้ God โอ้ ไม่มานะโดนกูแน่ไอ้พึ่ง โดนกูแน่ไอ้พึ่งสิบเก้า มึงโดนกู ผมมีสูตรเราจะวิ่งแบบนี้เพื่อหาอัญเชิญน้องทานตะวันวิ่งวิ่งเลยวิ่งแบบนารุโตะอีเซโนเซนาเมโมนาเมโมชีตือตือเซโตดาดีจีตีใจตะกโรดาเอาดาตือดาตะกตาตะกโดโดโบดาเรโบดาเรโบจีตือเดเดโซดามาละอันนี้ แน่นอนการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ มากูต้องเปิดที่ไหนเนาะ นะ ยังไงคือหรือว่าเราต้องปลูกก่อนไหมปลูกรถแก้ดวงซวย กูปลูกแม่งหมดอะมาเลย ทานตะวัน ทานตะวันมาพ่อมาหน่อยอุ้ยไม่มาเลยอ่ะ นะนะ นะ รถมึงมาเยอะมันไม่ใช่วันวันไรท้ายนะเว้ยมึงมาไม่ได้นะ เออก็ไม่ใช่จริงแหละ อ่าพิงลิลลี่โอเค โอเค กูเอาไงมึงดีไปนะหรือว่าต้องเปิดแก้พึ่งตรงนี้ หาจุดที่ยืนเพื่อดวงดีมาเลย ดวงดีตอนนี้ผมเหลือหนึ่งร้อยสามสิบสี่ใบซึ่งตอนแรกจำไม่ได้ว่ามีเท่าไหร่นะแต่ก็เสียไปประมาณเจ็ดสิบอันไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเดี๋ยวลองรัวหนึ่งสามสี่เหลือหนึ่งศูนย์ศูนย์แบบรวดเร็วอยากรู้ว่ามันจะได้ไหมไป โรส ครั้งที่ห้าไม่ควรแล้วนะ มึงไม่เห็นใจสายฟรีเลยเหรอนี่คือสายฟรีดองมาโคตรนานแล้วนะมึงไม่มาให้กูเลยเหรอ บอยมึงมีไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่มีเมสซี่เหลืองเลยอ่ะทำไมอ่ะโอ้ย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 จ้าจ้าเฮ้ยศูนย์จุดห้ามันไม่ไกลเกินเอื้อมเลยนะเว้ย คือคนอื่นเขามีแบบดอกทานตะวันแบบสวยๆเท่ๆบ้มๆอ่ะแบบอันใหญ่ๆอ่ะทำไมไม่เห็นใจสายฟรีบ้างเลยเหรอแล้วครั้งนี้เขาจะให้ผมมาเลยครับเพลงเท่ๆมาเลย โรสสองใบสุดท้าย ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้อยใบสุดท้ายนะฮะซึ่ง มันก็ไม่มีพึ่งเราสัญญากันแล้วไงว่านายจะให้เราหรือว่ากูควรสัญญากับน้องทานตะวันแทนวะน้องทานตะวัน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าน้องมาให้ผมผมจะปลูกน้องให้ต้นใหญ่แบบเท่าโลกอ่ะเราจะบิดกันนะผมให้โอกาสคุณอีกยี่สิบอันตอนนี้ผมได้สัญญากับน้องทานตะวันเรียบร้อยแล้วซึ่ง กูเหมือนคนบ้าเลยปะ สัญญาต้องเป็นสัญญาผิดสัญญามันไม่ใช่ลูกผู้ชายเว้ย <laughs> โอ้ยโน้ตมึงเป็นกับกูนักหนาเนี่ย มาหน่อยนะพี่ชาย โอ้ God please ขอร้อง อย่าบิด
บิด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  บิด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 
ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะหรือว่าวิ่งรอบ map วิ่งไปสุ่มไปผมว่าได้เอาเลย let's go ผมจะลองวิ่งเลย มาดิ เอ้าตกได้ด้วยเหรอ มาเลยอุ้ย Pink Lily โอเคได้ Pink Lily มาก็ดีนะ ไอ้แก๊ง miracle ดี แต่ถ้าจะดีกว่านี้คือน้องทานตะวันเว้ยน้องทานตะวันคือ the best in the world แต่มันไม่มาสักทีเลยอะ in the best เดี๋ยวกูจะ best หน้ามันให้ ไอ้ชี้ทานตะวันนี่เวน ไอ้ทานตะวันไอ้ทานตะวันนี่เวนมึงกับกูต้องต่อยกันแล้วไหมฮะ หรือกูหนีไม่เล่นเกมอื่นดีไหมฮะกูเล่นเฮเดไหมฮะ โอ้ my god จี เอ็ม มึงเห็นใจน้อย เฮ้ย โอ้ โอ้ย my god เจ็บหนึ่งทรวงอกเอื้อ เอื้อ ตอนนี้ผมเหลืออยู่ห้าสิบอันนะมึงไม่มาจริงเหรอวะ เนี่ยไม่เห็นได้สีเหลืองเลยเว้ยไหนสีเหลืองกูอยากเห็นสีเหลืองอ่ะกูอยากได้แบบคุยแบบ yellow mango อ่ะ อีโต้อ่ะ
อาจารย์ตัวเอง
พูด เลยหาเป้ Oh my god Oh my god สิ่งที่กูอยากทำมากที่สุด กูได้ชำระแค้นมาแล้วไม่อยู่ดำเลยแปดสิบเจ็ดอันมาหน่อยนะนะขอร้องพีซ เฮ้ยหรือว่ากูออกเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟไหม มาอันนี้จบไม่ต้องออกเซิร์ฟ เราคุยกันง่าย วันนี้เราจะมาเปิด flower seed pack กันนะครับผมเย้ ก่อนที่จะไปเปิดเราพามาชมสวนก่อนนะครับว้าวนี่พีคว้าวโอ้นี่น้ำพุ อุ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์ว้าวว้าวว้าวเกมดีจังเลยเย้เย้เย้ตอนนี้ผมชมเกมแล้วนะหวังว่าให้ผมบ้างนะ มาเลยครับมาเลยครับ ครับคุณน้ำเปิดนี่เลยเพื่อน คุณน้ำเปิดบ้านเพื่อนเลยเพื่อนจะดวงดี ผมรู้ว่าเพื่อนดวงดีผมรู้ว่าเพื่อนดวงดี เอามาให้ผม เพราะว่าไปดีกว่าเรามาเปิดกันใกล้เลยโบเราจะได้ดวงดีว้าวว้าวว้าว ว้าวพี่ชายสองร้อยใบแล้วเว้ย ตอนนี้เราเหลืออยู่ยี่สิบอันไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วนะหรือว่า ศูนย์จุดห้า ต้องตายห้ารอบ เชี่ยแม่งอัจฉริยะจะฉับผมยอมตาย ไปเลยไปเลยเหลือสองรอบนะฮะเราจะได้เปิดได้น้อง flower แล้วไปเลย อีกรอบนึงเราจะได้น้องแล้วไปเลยทานตะวัน ก็ได้วะแต่ไม่อยากได้น้องเซนพูอ่ะอยากได้น้องทานตะวันสีเหลืองไม่ใช่สีม่วง สีเหลืองหน่อยนะขอร้องละ มานะ เรามาคุยกันอย่างสันติกันเถอะไอ้พึ่งสิบใบสุดท้ายสำหรับการตามล่าหาทานตะวันถ้ามึงอยากให้กูเล่นเกมนี้อยู่อยากให้กูเปิดแพ็คอยู่มึงมาให้กูเถอะนะสัญญากันถ้ามาผมจะไม่ต่อคุณแต่ถ้าไม่ได้มึงโดนกูแน่เขาจะให้ผมแน่นอนสิบใบนี้จับตาดูจับตูดดูแล้วมองกันอย่างให้ชัดว่าคนดวงดีมันเป็นยังไงโรสเลยอืมคนดวงดี คนดวงดีมันเป็นยังไงวะ ขอชมหน่อย ที่ไม่ใช่กูอ่ะ เฮ้ยไม่กินสีเหลืองไม่กินสีเหลือง ลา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 กูไม่แกล้งบ้าแล้วนะลาลาลา ว้าว ว้าวใบสุดท้ายขอให้เป็นใบโชคดีเถอะหรือว่าใบเดียวได้เสียว มาเลย
こんにちは。
ครับ ไม่ไปแล้ว ไม่เลยไปแล้วนายน่ะเคยได้กับเขาบ้างไหมครั้งหนึ่งแล้วทำไมไม่ได้อ่ะก็มึงไม่ให้กูอ่ะแล้วนายคิดว่านายจะเกลืออีกไหมตลอดไปอาร์เฟนเฟนฟันฟังเฟ แต่ฟันในกว่าเฟนฟันฟังเฟ กูเปิดดีไหมห้าเนี่ยห้าสิบอันเนี่ยเปิดเลยไหมขอลองสิบใบ test ระบบ อันนี้ของใหม่ ของ test ระบบแม่งก็เละๆเหมือนเดิมไอ้ควาย โอ้ได้ uncommon ด้วย โอ้ my god อ่ะ โอ้ย legend โอ้ย legend ว้าว ว้าว ดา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  โอ้ได้ legend โอเคนี่คือผลประกอบการทั้งหมดที่ผมได้นะฮะ Rose ร้อยอันจะถมบ้านมึงเหรอ Frog ได้ห้าสิบสองอัน Purple อันนี้ดีได้ห้าอันทำไมได้น้อยจังวะ Pink Lily โอเคสิบสามอันอันนี้ดีไอ้แค่นี้เอามาทำไมลิดเนี่ยหกสิบเอ็ดอันเอามาทำไม สำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับการเปิดกาชาสุ่มหาน็อตทานตะวันนั่นเองถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันที่ชาติต้องการครับผมบ๊ายบาย